พระภิกษุที่เปรียบเสมือนเป็นช้างเผือกในพุทธจักรนั่นคือหลวงพ่อหอมแห่งวัดชากหมาก ซึ่งเป็นวัดเล็กๆทางจังหวัดชายทะเลฝั่งตะวันออกของประเทศไทย แต่กลับมีชื่อเสียงโด่งดังในทางคุณวิเศษไม่น้อยไปกว่าบรรดาท่านคณาจารย์อื่นๆที่ทุกคนให้ความเคารพ หลวงพ่อหอมจันทโชโตหรือพระครูภาวนานุโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดชากหมากหมู่2ตำบลสำนักท้อนกิ่งอำเภอบ้านฉาง ปัจจุบันเป็นอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง เดิมหลวงพ่อชื่อหอมทองสำริด เกิดวันจันทร์เดือน10ปีขานพุทธศักราช 2433 เป็นบุตรของนายสำริดกับนางพุ่มทองสำริด มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน3คน หลวงพ่อเป็นคนสุดท้อง พี่ทั้งสองคนเป็นหญิง คนโตชื่อนางวอน คนรองชื่อนางเชื่อม การดำรงชีพของหลวงพ่อในสมัยนั้นก็เป็นการช่วยบิดามารดาทำสวนทำไร่ และเก็บของป่าขายในตัวตลาด ซึ่งการเดินทางไปตลาดบ้านฉางหรือตลาดสัตหีบในสมัยนั้นลำบากมาก เพราะยังไม่มีถนนอย่างเช่นในปัจจุบัน ต้องอาศัยทางเกวียนซึ่งผ่านป่าดงดิบแวดล้อมไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ถ้าเป็นฤดูฝนด้วยแล้ว ก็จะยิ่งเพิ่มความลำบากเป็นทวีคูณ เมื่อหลวงพ่ออายุครบ 21 ปีก็ได้มีโอกาสทำหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยอย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการได้รับคัดเลือกเข้ารับราชการทหารในกองทัพเรือ ในสมัยที่ฐานทัพเรือยังตั้งอยู่ที่บางพระ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ขณะที่ท่านรับราชการอยู่นั้นไม่เคยถูกลงโทษฐานกระทำผิดวินัยเลย ทั้งไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับบรรดาเพื่อนๆด้วย ตรงกันข้ามกับเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงทุกคน เพราะปกติท่านเป็นคนมีนิสัยเยือกเย็นสุขุม และโอบอ้อมอารีต่อทุกคนอยู่แล้ว เมื่อรับราชการทหารครบ2 ปี ทางราชการก็ปลดออกจากประจำการ จึงกลับไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพที่บ้านสำนักท้อนตามเดิม และในช่วงนี้เองท่านก็ได้แต่งงานกับนางเจียมซึ่งเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกันนั้น และมีบุตรด้วยกัน3 คน คือนายพินทองสำริด นายหรั่งทองสำริด และนายหลั่นทองสำริด หลวงพ่อหอมได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช 2469 อายุ 36 ณ พัทธสีมาวัดทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมีหลวงพ่อขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อจีดวัดเขาตาแขกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อชื่นวัดมาบขาเป็นอนุสาวนาจารย์ เมื่อหลวงพ่อหอมอุปสมบทใหม่ๆยังเป็นนวากะภิกษุผู้น้อย ด้วยคุณวุฒิยังไม่อาจจะปกครองตนเองและผู้อื่นได้ จึงยังคงจำพรรษาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยเบื้องต้น ในฐานะอันเตวาสิกของหลวงพ่อชื่น อยู่ที่วัดมาบข่า แต่เพียงแค่ชั่วระยะ2 พรรษาเท่านั้น หลวงพ่อหอมก็เป็นผู้แตกฉานในพระธรรมวินัยอย่างน่าอัศจรรย์ เนื่องจากเป็นผู้มีความเพียรเป็นเลิศยากที่จะหาพระภิกษุรูปใดในรุ่นเดียวกันเสมอเหมือนได้ แม้หลวงพ่อชื่นเองก็ยังเคยปรารภให้พระภิกษุรูปอื่นๆฟังว่า อีกหน่อยคุณหอมเขาจะหอมทวนลมนะ และต่อมาหลวงพ่อหอมก็ได้กลายเป็นหลวงพ่อผู้มีชื่อเสียงหอมทวนลมจริง ดั่งคำของหลวงพ่อชื่นที่เคยกล่าวไว้ หลังจากหลวงพ่อหอมได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อชื่นซึ่งเป็นพระอาจารย์เบื้องต้น ให้ไปอยู่ที่วัดชากหมากใกล้ๆบ้านเกิดของท่านแล้ว หลวงพ่อก็ได้พยายามค้นคว้าศึกษาพุทธเวทเพิ่มเต็มอย่างจริงจัง จนบังเกิดผลดังที่ได้ประจักษ์แก่บรรดาศิษยานุศิษย์อย่างทั่วหน้า นอกจากหลวงพ่อท่านจะได้สร้างวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ผู้มีไว้บูชาบังเกิดเป็นที่พึ่งทางใจอย่างได้ผลแล้ว หลวงพ่อก็ยังได้สร้างถาวรวัตถุขึ้นไว้ในวัดอีกหลายประการด้วยกัน เช่น อาคาร ศาลา หอระฆัง หอไตรกลางสระน้ำ และอีกหลายๆอย่างที่ท่านได้สร้างไว้ ด้วยความที่หลวงพ่อหอมเป็นผู้ประกอบคุณงาม ความดีให้ปรากฏในศาสนจักร และราชอาณาจักรามากมายนี่เอง จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชทานสมณศักดิ์ให้ท่านเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี เป็นพระครูภาวนานุโยคในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2507 นับเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งแก่หลวงพ่อและบรรดาศิษยานุศิษย์โดยทั่วหน้ากัน และในโอกาสนี้เองที่หลวงพ่อหอมได้สร้างพระกริ่ง รูปเหมือน แหนบบูชารูปเหมือน ชนิดสั้น รูปปั้นเหมือนองค์จริงแบบบูชาเป็นรุ่นแรกขึ้น ทั้งยังได้สร้างเหรียญรูปเหมือนรุ่นสองแบบหน้านูนครึ่งองค์ ด้านหลังเหมือนกับเหรียญรุ่นแรก พร้อมกับแหวนทองแดงรูปเหมือน และแบบเดียวกับที่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2498 วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อ ล้วนแต่เข้มขลังและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง แม้แต่ชาวฝรั่งยังให้ความศรัทธาและเชื่อมั่น และจากนี้จะขอเล่าเหตุการณ์บางช่วงบางตอนที่หลวงพ่อและศิษยานุศิษย์เคยประสบมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เมื่อปี 2471 ก่อนที่จะมีวัดชากหมาก หลวงพ่อท่านได้เดินธุดงค์มาจากวัดมาบข่า แต่เมื่อผ่านมาทางบ้านชากหมาก ซึ่งขณะนั้นเป็นป่าดงดิบซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด เช่นช้าง เสือ หมูป่า ลิง ค่าง และงูพิษอาศัยอยู่มากมาย มีบ้านเรือนอยู่เพียงไม่กี่หลัง คือครอบครัวนายแผน นายมาน นายแหว นายจิต นางนก และนายไพร หลวงพ่อได้พบกับบ้านที่ทำด้วยไม้ไผ่สองหลังทรุดโทรมจนเกือบใช้การไม่ได้แล้ว จึงสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่าเป็นสำนักสงฆ์ซึ่งพระอาจารย์ล้าเคยอยู่มาก่อน แต่ได้ปล่อยให้เป็นสำนักล้างมาประมาณ10 ปีเศษ หลวงพ่อจึงตกลงใจที่จะฟื้นฟูสำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นวัดขึ้นมาให้ได้ จึงได้เข้าป่าไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขานางหย่อง เพื่อแสวงหาไม้ที่จะนำไปปลูกสร้างถาวรวัตถุของวัดตามที่ตั้งใจไว้ และในขณะที่ท่านจำพรรษาอยู่ในถ้ำนั้น ก็ปรากฏว่ามีช้าง เสือ และสัตว์ร้ายอื่นๆ มาวนเวียนอยู่ใกล้ท่านตลอดเวลา แต่ก็เป็นที่น่ามหัศจรรย์ที่สัตว์ร้ายเหล่านั้นหาได้เข้าทำร้ายท่านไม่ ตรงกันข้ามเมื่อนานๆเข้าปรากฏว่าสัตว์เหล่านั้นกลับเชื่องได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสามารถพูดกับช้างป่ารู้เรื่องกันเป็นอย่างดี ถึงขนาดทำอะไรอะไรตามคำสั่งของท่านได้ เมื่อท่านคัดเลือกไม้ที่ต้องการได้แล้ว จึงได้นำชาวบ้านขึ้นไปตัดโค่นจนได้จำนวนพอแก่ความต้องการ แต่ก็เกิดมีปัญหาว่าจะทำอย่างไรจึงจะชักลากไม้เหล่านั้นลงมาแปรรูปข้างล่างได้ เพราะเป็นระยะทางไกลถึง 7 กิโลเมตร แต่เมื่อได้ปรึกษาหารือกับชาวบ้านเป็นเวลาหลายวันก็ยังไม่พบวิธีที่ต้องการ หลวงพ่อจึงย้อนขึ้นไปบนเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสำรวจดูเส้นทางให้ละเอียดอีกครั้งเสียก่อน ครั้นเมื่อหลวงพ่อไปถึงเชิงเขาก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะปรากฏว่าไม้ที่ชาวบ้านช่วยกันตัดเตรียมไว้บนเขา ได้ลงมากองอยู่ข้างล่างจนครบทุกท่อน และได้เห็นรอยเท้าช้างป่าขนาดใหญ่รอบๆบริเวณกองไม้และทางขึ้นเขาเปรอะไปหมด ซึ่งต่อมาหลวงพ่อก็ทราบว่าเป็นฝีมือช้างป่าที่คุ้นเคยกับท่านจำนวน7 เชือกมาช่วยกันชักลากไม้มากองไว้นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ชาวบ้านได้ประสบกับความมหัศจรรย์ในอภินิหารของหลวงพ่อ และเริ่มบังเกิดความศรัทธาอย่างสูงมาตั้งแต่นั้น กล่าวกันว่าหลวงพ่อสามารถสั่งช้างได้ เมื่อคราวที่หลวงพ่อเริ่มสร้างอุโบสถได้มีชาวบ้านใกล้ๆกับวัด เข้ามาหาหลวงพ่อแล้วบอกว่ามีช้างป่าเข้าไปในไร่ เก็บกินพืชผลที่เขาปลูกเอาไว้จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก เขาจะยิงก็เกรงใจหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อช่วยเขาด้วยเถิด เมื่อหลวงพ่อได้ทราบเช่นนั้นก็รับปากว่าจะช่วยและลุกเดินไปยืนบริกรรมอยู่สักครู่หนึ่งหน้าโบสถ์ แล้วร้องตะโกนขึ้นว่าลูกหลานพญาฉัตรทันอย่าไปเหยียบย่ำไร่ของเขาเลยเจ้าของเขาจะยิงเอาของเรามีอยู่แล้วในแปลงขวามือไปกินได้ ซึ่งภายหลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีช้างเข้าไปรบกวนชาวบ้านอีกเลย แต่ตรงกันข้ามกับของหลวงพ่อที่มีพืชผลไม้อยู่ใกล้ๆวัด กลับไม่มีพืชผลเหลืออยู่เลยนั่นคงเป็นเพราะฝีมือของช้างป่านั่นเอง อีกครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อสร้างความมหัศจรรย์ให้แก่ชาวบ้านเอาไว้คือ เมื่อประมาณปี 2481 ตอนนั้นหลวงพ่อบวชได้ 12 พรรษาแล้ว วันหนึ่งได้มีนายพรานช้างมาขอพักที่วัดและบอกหลวงพ่อว่าจะขอมาล่าช้างในป่าแถบนี้ ครั้นพอเวลาใกล้ค่ำนายพรานจึงขอพักเอาแรงที่วัดสักคืนเสียก่อน หลวงพ่อก็อนุญาตให้พรานเหล่านั้นพักตามประสงค์แล้วหลวงพ่อก็เดินไปยืนบริกรรมที่บริเวณหน้าโบสถ์ สักครู่ก็ตะโกนขึ้นว่าลูกหลานพญาฉัตรทันทั้งหลายวันนี้อย่าออกไปหากินไกลวัดนะ มีคนเขาจะมายิงให้หากินอยู่แต่ในบริเวณวัดนี้ ครั้นเมื่อนายพรานออกป่าเพื่อล่าช้างก็ปรากฏว่าไม่พบช้างเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะช้างป่าเหล่านั้นได้ชวนกันมาหากินอยู่แต่ภายในบริเวณวัดทั้งหมด นายพรานจึงต้องคว้าน้ำเหลวกลับไป สำหรับสิงห์งาช้างของหลวงพ่อก็มีเรื่องเล่าต่อกันมาในเรื่องของความเข้มขลังเช่นกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าวัยรุ่นย่านบางรักแถบกรุงเทพยกพวกต่อยตีกันเป็นมวยหมู่ มีการบาดเจ็บกันระนาวแต่ก็มีอยู่หลายคนที่ไม่เป็นอะไรเลยทั้งที่ได้เข้าไปประจันบานกับเขาด้วยอย่างเมามัน ซึ่งภายหลังปรากฏว่าพวกที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนั้นล้วนแต่มีสิงห์งาช้างของหลวงพ่อติดตัวอยู่ทั้งนั้น สอบถามได้ความว่าเคยร่วมคณะกฐินจากกรุงเทพซึ่งไปทอดที่วัดชากหมากแล้วเช่าสิงห์งาช้างของหลวงพ่อไปไว้ใช้ติดตัวกันคนละตัว ซึ่งครั้งแรกก็ยังไม่ได้คิดว่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้จนกระทั่งได้ประสบเหตุเข้ากับตัวเองจึงเชื่อและพาพรรคพวกเพื่อนฝูงเดินทางไปขอเช่าที่วัดกันอีกหลายคนด้วยกัน แต่หลวงพ่อก็เตือนว่าถ้ารังแกข่มเหงเขาสิงของพ่อไม่ช่วยนะ ตามธรรมดาทุกๆปีที่วัดชากหมากจะต้องมีงานประจำปีและมีอยู่ปีหนึ่งหลวงพ่อได้สร้างพระกริ่งรูปเหมือนท่านขึ้นเป็นรุ่นแรกและได้มีทหารจำนวนหนึ่งไปเที่ยวงานและเช่าพระกริ่งนี้คนละองค์แล้วชวนกันไปหลังโรงเรียนวัดชากหมากซึ่งอยู่ใกล้วัดนั้นเองเพื่อจะทดลองความศักดิ์สิทธิ์ดูเพื่อให้แน่ใจจึงได้นำเอาพระกริ่งของหลวงพ่อออกมาวางรวมกันแล้วยิงด้วยปืน.38 ก็ปรากฏว่ายิงกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ออกแต่เมื่อเบนปากกระบอกปืนไปทางอื่นกลับยิงออกทุกนัด ทหารเรือกลุ่มนั้นจึงกลับเข้ามาในวัดและขอเช่าเพิ่มกันอีกจนเงินหมดกระเป๋า ครั้นเมื่อกลับไปแล้วยังได้บอกกล่าวให้บรรดาเพื่อนฝูงพากันมาเช่ากันไปไว้ประจำตัวอีกมากมาย และตั้งแต่นั้นมาเมื่อทางวัดหลวงพ่อมีงานอะไรขึ้นบรรดาทหารเรือจากฐานทัพเรือสัตหีบจะมาช่วยกันอย่างมากมายทุกครั้งไป เกี่ยวกับสิงห์งาช้างและวัตถุมงคลของหลวงพ่อจากประสบการณ์ของผู้ใช้ต่างกล่าวว่าของท่านดีไปทุกอย่าง ครอบคลุมป้องกันพยันอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อนายสนั่นไตรตรองได้เป็นกำนันตำบลสำนักท้อนใหม่ๆเคยขับรถยนต์ไปธุระที่สมุทรปราการพร้อมกับลูกบ้านอีก8 คน แต่พอรถไปถึงโค้งบางปิ้งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นโค้งผีสิงจะด้วยเหตุอันใดก็ไม่อาจทราบได้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำไปหลายตลบ เผอิญมีตำรวจอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นเห็นเหตุการณ์เข้าคิดว่าจะต้องมีคนในรถได้รับบาดเจ็บ หรืออาจจะถึงตายแน่ๆจึงรีบวิ่งเข้าไปเพื่อจะช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลโดยรีบด่วน แต่เมื่อเข้าไปถึงก็ต้องประหลาดใจอย่างมากเพราะไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดที่อยู่ในรถคันนั้นได้รับบาดเจ็บกันเลยแม้แต่น้อย ซึ่งต่อมาเมื่อมีการสอบถามกันขึ้นด้วยความสงสัยจึงทราบว่า ทุกคนที่ไปกันในรถคันนั้นต่างก็มีสิงห์งาช้างของหลวงพ่อหอมติดตัวกันทั้งนั้น สำหรับวิทยาเวทที่เป็นคุณวิเศษของหลวงพ่อหอมถือเป็นอีกวิชาหนึ่งที่ยังไม่เคยมีผู้ใดได้เรียนรู้มาก่อน คือการต่อชะตาดิน ซึ่งคุณวิเศษนี้ก็เป็นที่เลื่องลือในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านอย่างมากทีเดียว คือหากที่ดินของผู้ใดที่เคยอยู่อาศัย หรือใช้ประกอบกิจการใดๆมาก่อนเกิดอาการเสื่อมโทรมใช้ประโยชน์ได้ไม่ดีเหมือนเดิมหรือกิจการบนดินนั้นเสื่อมโทรมลง หลวงพ่อก็จะไปทำพิธีฝังหินให้แล้วกิจการบนที่ดินแห่งนั้นก็จะกลับคืนเป็นคุณแก่เจ้าของดั่งเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ซึ่งวิชาต่อชะตาดินนี้ได้เคยมีบรรดาศิษย์อยากจะเรียนจากหลวงพ่อแต่หลวงพ่อก็บอกว่าผู้ที่จะเรียนได้จะต้องเป็นพระภิกษุเท่านั้น และเมื่อเรียนแล้วก็จะต้องตั้งมโนปณิธานด้วยว่าจะบวชจนตายในภาคกาสาวพัส คือจะสึกออกไปครองเพศฆราวาสไม่ได้อย่างเด็ดขาด ถ้าผิดไปจากนี้แล้วจะต้องถูกฟ้าผ่าทันทีจึงไม่มีใครกล้าพอที่จะเรียนต่อจากท่าน เพราะการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานี้ไม่ใช่เป็นของง่ายนักที่จะประกาศตนว่าจะไม่สึกไว้ล่วงหน้านอกจากหลวงพ่อหอมจะเป็นผู้มีวิชาวิทยาคุณในทางเครื่องรางของขลังแล้วท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในทางรักษาโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิดอีกด้วย ทั้งนี้เพราะท่านได้เคยศึกษาเล่าเรียนมาจากบิดาของท่านซึ่งเป็นแพทย์ประจำตำบลในสมัยเมื่อท่านยังเป็นฆราวาสอยู่ นี่คือประวัติและประสบการณ์บางช่วงบางตอนของหลวงพ่อหอม ผู้เปรียบเสมือนช้างเผือกอยู่ในป่าอย่างไรก็ดีทุกสิ่งล้วนอนิจจัง นั่นคือความไม่เที่ยงความไม่ยั่งยืนความไม่มั่นคงความไม่แน่นอนหรือตั้งอยู่ในสภาวะเดิมได้ยากโดยทั่วไปหมายถึงสังขารธรรม หลวงพ่อได้อาพาธด้วยโรคชราและมรณภาพด้วยอาการสงบเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกา ของวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2520 ณ โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีรวมอายุได้ 87 ปี 51 พรรษา และได้รับพระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2521 ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสืออนุสรณ์งานพระราชทานเพลิงศพพระครูภาวนานุโยคหลวงพ่อหอมจันทโชโต และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ